สวัสดีทุกคน วันนี้ วันที่ 20 กรกฎาคม 2567 เนาะ เราเดินทางมาถึงจังหวัดจันทบุรีแล้ว ตรงไปก็ได้ ไม่เข้าเมือง เลี้ยวขวาก็ได้ แต่ว่าเข้าเมือง เราจะเลี้ยวขวาเนาะ พาทุกคนไป ดู ในเมืองหน่อยว่าเป็นยังไงหน้าฝน ฝนลงเม็ดหนักบ้างเบาบ้างมาตลอดทางนะทุกคน เลี้ยวขวาทุกคน เข้าตัวเมืองอำเภอเมืองจันทบุรีนะทุกคนเนาะ วันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชาเนาะ พรุ่งนี้วันเข้าพรรษา เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคน กุศลหนุนบุญส่งเนาะ ให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงสองประการนี้นะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ในชีวิตของสรรพสัตว์ ดอกไม้บนเกาะกลางถนนสวยงามนะทุกคน หน้าฝนไปไหนไปไหนก็ ต้นไม้ชุ่มชื่น เขียว ถ้าเป็นคนเขาเรียกว่าเลือดฝาดดีอะ ซ้ายมือนี่คือวัดเขาแก้วนะทุกคน วัดมี อายุยาวนานแล้ว ฝนตกพรำๆที่จันทบุรี <laughs> ถ้าใครมาเนี่ยแนะนำโรงแรมเราจำชื่อไม่ได้ละเคยพัก อยู่ที่ใกล้ๆตลาดน้ำพุเป็นโรงแรมโบราณเนาะ โรงแรมดีมากอะ พักแล้วก็สามารถเดินชมใจกลางเมืองจันทบุรีได้ราคาสมัยก่อนเนาะ ปัจจุบันไม่แน่ใจคืนละ900 บาทนะ ถ้าจำไม่ผิดคือโรงแรมเกษมสารเนาะ เราไม่ได้ ค่าโฆษณานะแต่ของดีก็แนะนำกัน เป็นโรงแรมที่ เราเอาไว้ต้อนรับแขกเหมือนกัน ไม่เสียชื่อทุกคน แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้มาเป็นปี2 ปีแล้วเนาะ <laughs> มาตรฐานไม่น่าเปลี่ยนไป เป็นโรงแรมที่มีมานานแล้วด้วย ถ้าพักโรงแรมนี้แล้วก็เดินท่องเที่ยวชุมชนเก่า ที่อยู่ริมน้ำจันทบุรีได้จันทบูรณ์นะ แล้วก็ไปเที่ยวโบสถ์โบราณเป็นร้อยปีได้โบสถ์ในศาสนาคริสต์เนาะโบสถ์พระแม่มารีทุกคน น่าจะจองผ่าน Agoda หรืออะไรได้ทุกคน เดี๋ยวมีโอกาสก็จะพาทุกคนไปดู ไปเที่ยวว่า จันทบุรีมีอะไรบ้างหรือถ้ามีโอกาสก็อาจจะพาไปดูถึงจังหวัดตราด ดูอีกทีนะทุกคนเนาะยังไม่รับปาก ซ้ายมือเป็น สำนักงานสรรพากรพื้นที่จันทบุรีที่ผ่านมา ตัวเมืองจันทบุรีเนี่ยไม่ค่อยใหญ่โตนะทุกคน จะเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ ความเจริญทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองเนี่ยไม่ต่างกันมากครับทุกคน ความเจริญไม่ได้มากระจุก ความมั่งคั่งไม่ได้มากระจุกเฉพาะในตัวอำเภอเมืองจันทบุรีนะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้ามีความอาการกระจายความเจริญเนี่ย เมืองก็จะไม่แออัดไม่ยัดเยียด เพราะความเจริญมันจะกระจายไปทั่ว เป็นตัวอย่างของ ความเหลื่อมล้ำทางด้านพื้นที่ว่าจันทบุรีเนี่ย หรือจังหวัดตราดเนี่ยหรือระยองเนี่ยมีน้อยทุกคน เราเคยบอกแล้วความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันมี2มิติมิติระหว่างพื้นที่ กับมิติทางเศรษฐกิจของตัวบุคคล หรือครอบครัวนะทั้ง ไฟแดงนี้เราเลี้ยวซ้ายนะทุกคน เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไปทุกคน ข้างหน้าคือแขวงทางหลวงจันทบุรีเนาะเราก็เลี้ยวซ้ายไปศาลเจ้าพ่อหลักเมือง จันทบุรี แล้วก็ศาลพระเจ้าตากสินนะและเป็นค่ายของทหารเรือด้วยทุกคน จังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งนะทุกคนที่นึกได้ที่ความเหลื่อมล้ำ ในเรื่องความเจริญของพื้นที่ มีน้อยก็คือจังหวัดนครนายกทุกคน รวมทั้งจังหวัดชัยนาทบ้านเราด้วย มันถ้าเกิดว่าความเจริญเนี่ย เหลื่อมล้ำน้อยหรือเท่าเทียมกันเนี่ย สภาพความแออัด ในตัวเมืองก็จะไม่เกิดขึ้นนะทุกคน เห็นศาลพระเจ้าตากสินไหมมีหมวกอยู่เป็นรูปทรงหมวกอะทุกคน ด้านหน้า ซ้ายมือคือศาลพระเจ้าตากสินนะทุกคนแล้วก็เข้าค่ายทหารเรือด้วย
ระวังรถ
ข้างหน้านี่คือศาลหลักเมืองนะทุกคน ขวามือนี่คือสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีนะทุกคน ผ่านไปนิดนึงขวามือก็จะมีไฟแดงเราก็เลี้ยวขวา แล้วก็จะผ่านโรงแรมเกษมสารนะทุกคน แล้วก็สู่ใจกลางเมืองของอำเภอเมืองจันทบุรีนะ เดินเที่ยวได้สบายอ้าวทันไหมทุกคนฟ้าหน่อยฟ้าหน่อยฟ้าไฟเหลืองหน่อย <laughs> เห็นไหมทุกคนสภาพ เมืองเก่าเมืองเดิม ซ้ายมือคือวัดโบสถ์เมืองจันท์นะทุกคน ขวามือคือวัดกลาง พอขับมาแล้วทุกคนจะเห็นตัวเคไหม เนี่ยตัวเคเนี่ยตัวเคเนี่ยนี่แหละโรงแรมที่ว่า <laughs> เค เกษมสารเนี่ยนะ ซอยราชไมตรีทุกคนเห็นไหมเนี่ย มีที่จอดรถจอดลาเรียบร้อยอยู่ใจกลางเมือง ตรงนี้ก็จะเป็นสามแยกเดี๋ยวเราเลี้ยวขวา ข้างหน้าคือวิสาหกิจชุมชนเครื่องประดับอัญมณีของดีเมืองจันท์นะทุกคน ขวามือนี้ก็คือไปรษณีย์ จันทานี เลี้ยวขวา เอาละทุกคนได้ที่จอดรถแล้ว เดี๋ยวเราลงไปซื้อของหน่อยเนาะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบายสวัสดีครับ